พลายอยู่กับฉันแค่ทุกวันอย่าคิดเลย อย่าคิดเลย
ไม่ว่าชีวิตคุณกำลังจมอยู่กับอะไร
จมกับหนี้นอกระบบ จมกับภาระที่หนักอึ้ง
จมกับธุรกิจที่ต้องสะดุด
เพราะฉันนั้นเธอมาตั้งนานไม่ได้รู้จักแค่เมื่อวาน You can do it, you can do it, you can do it.
ให้คุณได้หายใจอีกครั้ง ด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหว เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
บี เอ็น Plus ท้องเย็นทันทีสเปรย์น้ำผึ้งสดชื่นที่ดี บี เอ็น Plus สดชื่นมั่นใจแค่ใช้ บี เอ็น Plus
ให้ บี เอ็น Plus คืนความสดชื่นให้กับเสียงของคุณ บี เอ็น Plus
มีนี่วิต้าวัน มีนี่วิต้าวัน
อาหารแมวมีมี่ อาหารสุนัขมีตะวัน ดีดี ให้ได้ทุกมื้อ
มีนี่วิต้าวัน บี เอ็น Plus ท้องเย็นทันทีสเปรย์น้ำผึ้งสดชื่นที่ดี บี เอ็น Plus สดชื่นมั่นใจแค่ใช้ บี เอ็น Plus
ให้ บี เอ็น Plus คืนความสดชื่นให้กับเสียงของคุณ บี เอ็น Plus
มีนี่วิต้าวัน มีนี่วิต้า
อาหารแมวมีมี่ อาหารสุนัขมีตะวัน ดีดี ให้ได้ทุกมื้อ
ซิสค่ะซิสซิสรู้ไหมคะว่าตอนซิสขับรถใครเข้าใจซิสแบบสุด ก็ทิปเลดี้ไงล่ะคะทิปเลดี้ประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งที่เข้าใจผู้หญิงขับรถแบบพวกเราค่ะซิสคุ้มครองรถยนต์คนขับคนนั่งและบุคคลภายนอก มีค่าศัลยกรรมจากอุบัติเหตุสูงสุด หนึ่ง ล้านบาท มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และคุ้มครองทรัพย์สินส่วนตัวในรถทิปเลดี้ให้มากกว่าประกันภัยรถยนต์ชั้นหนึ่งจากทิพยประกันภัยโทร หนึ่งเจ็ดสามหกกดแปดให้ขายบริการที่บริษัท
ต้มผัดนึ่งทอดก็พราวปรุงอาหารสไตล์ไทยยุโรปเอเชียก็พราวคาเฟ่เบเกอรี่สตรีทฟู้ดก็พราวพราวน้ำตาลทรายคุณภาพ หวานละมุนถูกใจทุกไลฟ์สไตล์ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำน้ำตาลพราวโดย เค ไอ Sugar Group
ตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ และตาเป็นหน้าต่างของตับ เป็นหน้าต่างของไต เป็นหน้าต่างของโรคเบาหวาน และอีกหลายโรค
ที่ศูนย์จักษุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลเจ้าพระยา รักษาทั้งโรคตา และอาการผิดปกติทางตา จากสาเหตุจากโรคอื่น ๆ ด้วยความพร้อมของอุปกรณ์ทางการแพทย์ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์จักษุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลเจ้าพระยา ใกล้เซ็นทรัลปิ่นเกล้า ศูนย์ สอง สี่